วันนี้ยายเต่าพามาทำผัด น้ำพริกกะปิหรือผัดสะตอผัดกะปิกุ้งจ้าเพื่อนๆนี่ยายเต่าตำพริกกระเทียมแล้วก็กะปิแล้วจ้าใส่น้ำตาลลงไปนิดหน่อยเดี๋ยวเรามาผัดให้หอมกันจ้ะ แล้วก็เดี๋ยวจะใส่หมูลงไปผัด เดี๋ยวเต่าใช้ไฟอ่อนๆจ้ะเพื่อนๆใช้ไฟแรงเดี๋ยวจะ ได้กลิ่นกะปิฟุ้งไปทั่วจ้ะ เดี๋ยวใช้ไฟอ่อนๆผัด ผัดให้หอมเลยจ้ะเพื่อนๆ โอ้หอมแล้วจ้ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็ใส่หมูสามชั้นลงไปเลยจ้านี่หมูสามชั้นของยายเต่า เดี๋ยวยายเต่าจะหยอดน้ำลงสักหน่อยจ้ะเพื่อนๆ รอจนกว่าหมูจะสุกจ้า โอ้โหพูดไปตั้งนานแล้วลืมอัดจ้าเพื่อนๆนี่ยายเต่าเพิ่มหมูสับเข้าไปด้วยจ้ะ กลัวกินไม่อิ่ม เพื่อนๆดูทำไม่ยากเลยจ้ะง่ายมาก กลมสามอีกแก ตอนนี้เราก็รอหมูสุกจ้าเพื่อนๆจะได้ชิมกันว่า อร่อยไหมยังไม่ได้ใส่อะไรเลยกลัวมันเค็มจ้าเพื่อนๆเพราะว่ากะปิยังไงมันก็เค็มอยู่แล้ว เต่า ใส่ไปน้ำตาลไปหน่อยหนึ่งตอนตำกะปิ หา ฝามาปิดดีกว่ามันจะได้สุกเร็ว หาฝามาปิดจ้าเพื่อนๆมันจะได้สุกไวๆนี่ต่อเปิดฝาแล้วเดี๋ยว หมูน่าจะสุกแล้ว เพื่อความชัวร์เดี๋ยวจะเต่าให้มันสุกกว่านี้อีกสักหน่อยนึงจ้ะเพื่อนๆ ดูข่าวเขากินหมูตุ๋ย ปิดไว้อีกสักรอบนึง เดี๋ยวเรามาดูกันจ้าเพื่อนๆได้หรือยังต้องเปิดค่อยๆไม่งั้นเดี๋ยว ไอ้น้ำมันจะเข้ากล้อง นี่จ้า หมูยเต่าน่าจะสุกแล้ว เดี๋ยวก่อนอื่นต้องขอชิมก่อนจ้า จะได้ปรุงได้ถูกต้อง เดี๋ยวมันเยอะแท้ อืมขอแค่น้ำปลาก็น่าจะโอเคแล้ว โอ้โอเคแล้วจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะจะใส่สตอลงไปเลยจ้า ใส่สตอ นี่จะใส่ใส่อะไรนะ กระเทียมดองหั่นแว่นด้วยจ้ะเพื่อนๆ ใส่พริกลงไป แล้วก็ ไม่ต้องผัดนานจ้ะเพื่อนๆเราเอาให้แค่สตอพอสลดจ้ะเพื่อนๆ สุดท้ายน้ำมะนาวจ้า เติมน้ำอีกสักหน่อยน้ำแห้งไป นี่จ้ะเพื่อนๆ ผัดหมูสามชั้นสตอกะปิ กุ้งจ้านี่จ้ะเฮ้ยไหนพูดผิดผัด ผัดกะปิหมูสามชั้นใส่สตอจ้ะเพื่อนๆมาจ้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตักข้าวสวยมาเลยจ้าเพื่อนๆเสร็จแล้ว